โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์คลิปแรก สาม คู่จาก สาม ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองตรงฟุตบอลลีกของเนเธอร์แลนด์ครับอูเทคอันดับ เก้า จะเปิดบ้านเจอกับเฮราเคิลอันดับ สิบสี่ อูเทค ยี่สิบเก้า แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดบุกชนะทเวนเต้มา หนึ่งศูนย์ นะครับไรอันฟรามิงโกยันทุนสตรากองหน้าเป็นแซมลัมเมอร์กองหน้าตัวเก่งเจอกับเฮราเคิล ยี่สิบสอง แต้มจากการชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สิบสอง นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้ พี เอส วี ไอโอเฟนมา ศูนย์ต่อ สอง ครับตัวหลักก็ฮัตดินฮารูเซกเอมิลแฮนสันนะครับกองหน้าเป็นยิสฮอนแคมป์ เกมแรกเจอกันอูเทคบุกชนะ สามหนึ่ง แน่นอนก่อนเกมอูเทคเป็นต่อนะครับอูเทคเริ่มกลับมาคืนฟอร์มชนะ สาม นัดติดส่วนเฮราเคิลแพ้ สาม จาก สี่ เกมครับและยิ่งไปดู head to head เนี่ยอูเทคดีกว่าเยอะนะครับดูแล้วคืนนี้ชนะแน่ครับการันตี หนึ่ง ประตูไปลุ้นประตูที่ สอง ครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสามตรงนะครับลาลิก้าสเปนเรอัลโซเซดัดอันดับ หก จะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลอันดับ สิบสาม โซเซดัด สี่สิบ แต้มจากการชนะ สิบ เสมอ สิบ แพ้ ห้า เกมล่าสุดบุกชนะมายอก้ามา สองหนึ่ง นะครับปัญหาคือมิเกลโอยาซาบาลกับเชเรโดเบเกอร์ไม่น่าจะลงได้ด้านกลางก็มาตินซูบิเบนดี้นะครับแนวรุกทาเคฟุสะคูโบมิเกลเมริโนกองหน้าเป็นอันเดซินวาหรือไม่ก็อูมาซาดิกนะครับเจอกับบียาร์เรอัล ยี่สิบหก แต้มจากการชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สิบเอ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกตาเฟ่มา หนึ่งหนึ่ง นะครับฮวนฟอยกับเจเรมี่ปีโน่ยังเจ็บลงไม่ได้ครับด้านกลางจะเป็นฟรองซิสกอกโกแลงดานี่ปาเรโคคู่หน้าเป็นเกราดโมเรโนกับกอนซาโลกูเอเดสนะครับนัดแรกเจอกันเป็นโซเซดัดบุกถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองโซเซดัดเป็นต่อแน่เบียร์ฤดูกาลนี้ปัญหาเยอะนะครับแม้ว่า ห้า นัดหลังสุดจะไม่แพ้แต่ก็หนักไปถึงทางเสมอถึง สี่ เกมเกมนี้มาเจอโซเซดัดที่ดุดันในบ้านนะครับดูแล้ววัดใจเรอัลโซเซดัดเลยครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกคู่หนึ่งในลีกเอิงครับเม็ดทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงอันดับ สิบเอ็ด เม็ดสิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบสาม เกมล่าสุดบุกไปแพ้มงปริเย่มาเละ ศูนย์ต่อ สาม นะครับรามีกามาราดิดิเย่ลัมเคลเล่นกับจอร์จี้มิคาลทัสเซ่กองหน้าชาวจอร์เจียนะครับเจอกับลียง ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะทีมแกร่งอย่างนีดมา หนึ่งต่อ ศูนย์ นะครับเดยันลอฟเลนกับโกโลแตงโตลิโซยังเจ็บลงไม่ได้ด้านกลางคืนนี้เนมันย่ามาติชแนวรุกซาอิดเบนรามามาทิชเชอร์คี้กองหน้าอเล็กซองเดลากาซัตครับนัดแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านลียงนะครับคู่นี้ก่อนเกมลียงบุกมาเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆโมเมนตัมไหลมาลียงเต็มๆนะครับชนะมา สาม เกมติดทีมแกร่งอย่างนี้ยังไม่รอดลียงมาดีจริงๆนะครับจะบุกมาเบียดชนะเม็ดแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูครับสรุป สาม คู่ในคลิปแรกชอบไปที่อูเทรคเรอัลโซเซดัดและโอลิมปิกลียงครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย